นักร้องคนต่อไปของเราเป็นพี่บ่าวนะครับที่เคยรอดตายจากการวางระเบิดมาแล้วพี่ก้อนท่าแค่
คนร้ายเนี่ยเอาระเบิดไปวางไว้อ่าพอสักพักหนึ่งก็เกิดเสียงดัง ตุ้มขึ้นมา เลือดอาบสถานีรถไฟไปหมดเลยนะครับแล้วก็ลุกขึ้นดูตัวเองไม่มีแผลอ่าพอหลังจากเกิดเหตุนะฮะก็เรียนจบเกี่ยวกับดนตรี มาทำเทปเองจนจนเพลงของผมชื่อเพลงว่าขี้หกต่อแหลอ้อร้อ โดยมียอดวิวตอนตอนตอนนี้อยู่ที่ประมาณล้านล้านกว่าวิวล้านห้าแสน
สี่คนดาวของเราอยากแข่งกับใคร
ผมอยากเจอพี่ดาวครับเพราะว่าพี่ดาวเป็นศิลปินที่ผมชื่นชอบอยู่แล้ว มันยากใช่ไหม หากจะทิ้งใครสักคน ช่างสับสน กับคนใกล้เคียงหัวใจ มอบความรัก ให้ทั้งกายให้เธอได้แม้ลมหายใจ สุดท้าย ออกลายไม่เหลือร่องรอย เหนื่อยรู้ไหม กับใครที่ไม่ รักจริง อยากจะทิ้งเบื่อจริงหัวใจซ้ำอ่อย กี่สิบครั้งนั่งทบทวนลมพัดหวนป่วนใจไม่น้อย จะไม่คอย ไม่เคลียร์ให้เสียเวลา ให้โอกาสเธอมากี่ครั้งมันก็ยังไม่ดีขึ้นเลยโธ่เอ้ยอะไรกันนักกันนา ทำความดีไม่มีใครเห็นคนชาเย็นคนเย็นชาสมน้ำหน้า หรืออย่าว่าฉันไม่ดี จะยากอะไร หากจะทิ้งใครสักคน เมื่อเหตุผล ผ่านมามากมายที่มี ปล่อยมือกันแล้วหันหลังไป สิ้นเยื่อใยขอให้โชคดีเจ็บคราวนี้ จะจำไว้จนวันตาย ปล่อยมือกันแล้วหันหลังไป สิ้นเยื่อใยขอให้โชคดี เจ็บคราวนี้จะจำไว้จนวันตาย
อ้าวคอมเมนต์เลยดีกว่า
คือสกายพาร์ทนะพี่สกายพาร์ทเขาไม่ใช่เพื่อชีวิตนะเขาเป็นพวกวงสตริงนี่แหละแต่พี่กรณ์เนี่ยร้องออกไปเป็นแนวเป็นแบบเป็นเพื่อชีวิตก็ก็ดีค่ะเพราะว่าก็คือฉีกไปเลยอะ
แนวชีวิต
ฉีก
แบบตาแตกต่างจากต้นฉบับไปเลยอะไรเงี้ยพี่กรณ์ร้องเป็นตัวพี่กรณ์เอง คือจะบอกว่าพี่กรณ์ตาเข้าใจเลยแหละว่าทำไมพี่กรณ์ถึงรักการร้องเพลงอะไรเงี้ยคือเมื่อกี้ที่เขาร้องอะถ้าเกิด
เขาสถิตอยู่กับเพลงของ
ใช่
ใช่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 
เขา
inner พี่มาเต็มมากเลยรู้เลยว่าคนคนนี้รักการร้องเพลงจริงๆ
ใช่ ที่เราเห็นอีกอย่างนะก็คือแบบว่าเขาไปตามเนื้อจริงๆนะคะยิ่งยิ่งยิ่งไปฮุกหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นน่ะพอท้ายเนี่ยเขาเขาพีคขึ้นมาเลยอะครับ
ปล่อยมือกันแล้วหันหลังไป สิ้นเยื่อใยขอให้โชคดี เจ็บคราวนี้จะจำไว้จนวันตาย
ผมสวยมากขอกระชากสักทีได้ไหมคะ
คุณกรณ์นักร้องจากทางบ้านมีเสียงสูงเป็นไม้เด็ด กวาดคำชมจากคณะกรรมการ ช่วงหน้ามาฟังเพลงทิ้งรักลงแม่น้ำในแบบของคุณตุ้ยเกียรติกมล